One, two, three, four.
ผมชื่อยูสุเกะครับผมทำงานที่โรงพยาบาลในกาญจนบุรีครับ
อ๋อ
เป็นนักนักสังคมสงเคราะห์ครับ
อ๋อ เ
เก่งมากพูดชัด
เก่งมาก
สังคมสงเคราะห์
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อโมโมกะค่ะปกติทำงานที่อุบลราชธานีค่ะเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นค่ะ
โอ้
สวัสดีครับผมชื่อมาสกิคาวากุชิชื่อเล่นชื่อสายน้ำ
สายน้
ทำงานที่ศึกษาสอนพิเศษจังหวัดจันทบุรี
อืม
แล้วก็ท่านมิสเตอร์ซากุโดะนะครับก็เป็นผู้แทนของไจก้าประเทศไทยท่าน ครับครับ
ว่าขอบคุณท่านนายกสุทัศน์นะคะกับคณะกรรมการนะคะที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่างที่เมื่อกี้ผอ.สุวรรณบอกว่า จัดกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ
อุปกรณ์ที่เราจะไป
เราจะนึกถึงแต่การทำโครงการเกี่ยวกับป่าไม้หรือว่าสิ่ง
をはじめとするジャッジの皆様、それから松本さん、えー、ですね、サラヤの松本さんにご参加いただきまして、今日ごじゅうにんぐらいの、えー、皆様に、えー、ご参加いただいて、植樹のですね、行事を行えることを非常に嬉しく思っております。
ใจกล้า สารยาแล้วก็กรมป่าไม้ก็จะมีความร่วมมือด้วยกันร่วมกับผู้รับทุนสมาคมผู้รับทุนใจกล้าต่อไปค่ะ
ครับท่านโชยสุทัศน์ครับครับเราสกุลครับผู้เชี่ยวชาญ ขออนุญาตครับขออนุญาตสถาพรครับขอส่วนพระวัฒน์ใจครับดูแลแปลงทดลองของทั่วประเทศครับ ครับ ครับ ขอสถานที่นี้ครับขอว่าครับขอว่าครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ครับครับ
ครับ
ที่สมัครดรวรพันธ์ครับหนึ่งครับ
ครับผมหนึ่งสอง
ไม่ต่อไปครับต่อไปครับแล้วก็หัวหน้าครับคุณกิติยาพรแจรีน้องกิมครับ Chief of the station center yeah yeah
น่ารักจังเลย
ในนามตัวแทนของ สมาคมผู้รับทุนใจกล้าแห่งประเทศไทยก็ขอบคุณทางกรมป่าไม้ แล้วก็ ทาง อาสาสมัครที่มานะครับของใจกล้าแล้วก็ทางบริษัทสารยาด้วย ก็ พวกเราก็ ขอ พวกเราช่วยปรบมือเพื่อขอบคุณครับ
Thank you ありがとう
ที่ลึกให้กับ ทางทางโอ้ไม้นะครับทาง
อืม ต้นประดู่ป่านะคะ โอเค Already already.
One, two, three, four.
Single
อ่ะนาทีโก
น่ารักจังค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะ
One two three เอาเลยลงดิน
This camera, this camera. Let's go.
เออ
อ่า that's good.
ทำไมไม่ให้แกใส่ถุงมือล่ะ
แล้ว
มือแล้วกัน
เออ
อืม
Okay, look at the camera, please. Look at the camera, please. Okay, one, two, three. One, two, three.
Very good, very good. ปลูกโดยคุณบุญรัตน์นิ่มนวลเดี๋ยวหนูส่งของหนูให้ค่ะค่ะกล้องนี้ค่ะ ถ่ายเป็นวิดีโอยาวๆเลยค่ะ แล้วเราสามารถไปแคปภาพได้ค่ะ โอ้โห คุณบุญรัตน์นิ่มนวลค่ะ ของพี่ปลูกเสร็จยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปประจำที่ไหนค่ะสวยค่ะ
โตสักคืบไปเนี่ย
ค่ะแล้วแล้วแล้วด้านนี้ล่ะคะ ของพี่ต้นไหนเสร็จแล้วค่ะพี่อ่ะพี่ไปอยู่ตรงต้นของพี่ ค่ะ
ยังมีต้นไม้อยู่ข้างหลังอีกนะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ